สวัสดีครับผม คุณยายมาเดินทานหญ้าจะทานหญ้าหรือเปล่าเนาะนี่ <laughs> อ๋อ นู่นทานหญ้าหรือทานไม้น่ะ พาออกมาเดินนะครับผมวันนี้ เอาไปไหนยาย เอาเดินไปไหนนะมานี่ยาย <laughs> คุณยายไปไหนแล้ว คุณยายไปแล้วโอ้ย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  คุณยายไปดูแล้ว อ๋อคุณยายเจอวัวนะผมไม่เคยเจอวัว มาเจอวัวดูเป็นไงทีนี้ หืม จะหนีไปไหนแล้วเจอวัว <laughs> ไปหนีแล้ว ดูอาการเจอวัวดิ เป็นไงคุณยายไม่ได้เจอวัว เพิ่งเจอวัวครั้งแรกนะครับผม วัวก็อยู่มุมโน้นนะครับผมโน้นวัว ยายบอกยายไม่เคยเจอวัวเลย เอาแล้วเป็นไงล่ะทีนี้น่ะ ทำอะไรทีนี้หาอะไรทานอีกยายอันนี้ก็ที่ที่จะปลูกหญ้าให้คุณยายนะครับผม เพิ่งเตรียมดินนะครับผมที่จะปลูกหญ้าให้กับคุณยายนะครับสองสองยายหลานของเรานะครับ มา กินยาจะกินยาหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ไม่กินเลยเดินว่อนเลยทีเนี้ย หาอะไรคุณยาย น่าจะหาเศษหัวมันนะครับผม เพราะตรงนี้เป็นที่ปลูกมันเดิมนะครับผม ก่อนปลูกมันนะผมมาเปลี่ยนเป็นปลูกหญ้าให้คุณยายกับ หลานสาวนะผมกับน้องไดมอนด์นะครับผม เก็บหัวมันทานนี่เองนึกว่าเก็บอะไร อร่อยเลยนะยายนะ คุณยายสาวน้อยของเรานะครับผม พามาเดิน ชมบรรยากาศนะครับผมทุ่งนานะผม เขียวขจีเลยข้างล่างนะผมเป็นข้าวทั้งนั้นเลยนะครับผม ข้าวมารินะครับผม นั่นก็น้องวัวนะครับผม คุณยายบอกยายไม่เคยเจอน้องวัวนะยายได้เจอเลย แต่ตอนนี้ไม่สนใจน้องวัวแล้วหาหัวมันนะครับผมนะ เห็นแล้วชิ้นหนึ่งยายบอกนะ เก็บก่อนยายอร่อยเลย หาเก็บหัวมันทานเลยตอนนี้ คุณยายสาวน้อยของเรานะครับผม นี่ฝั่งนี้ยายนี่เห็นหัวนึงนี่ใหญ่เลย นี่หัวใหญ่อยู่ฝั่งนี้ยายนี่ นี่คุณยายนี่อ่ะหัวใหญ่เลยอ่ะนี่อ่ะ หัวใหญ่เลย นั่นนะคำใหญ่เลยหัวใหญ่เลย อร่อยเลยค่ะคุณยาย มันสำปะหลังเลยทานนี้ทานหัวมันสำปะหลังโอ้ยคำใหญ่เลย โอ้ยเสียงเคี้ยวดังเลยนะคะคุณยายนะ ว้า อร่อยเลยค่ะ <laughs> อืมไม่ฟินเลยนะได้ทานอร่อยเนี่ย <laughs> เคี้ยวอร่อยเลยครับผมตอนนี้ หมดยังคุณยาย หมดยังเอ้ยคุณยายดูสิ ไม่เห็นเลยคุณยายหาเองนะครับ ทีนี้จะหาเองแล้ว ฟินเลยค่ะ อืมอะไรอะ หาอีกแล้ว ฝั่งนี้ไม่ค่อยเห็นเลยยายบอก หาดูสิเจอไหมยาย คุณยายบอกไม่เจอฝั่งนี้ไม่เห็นเลย อืมคุณยาย ฝั่งไหนมีอีกยาย ดูสิอ่าดูสัมผัสดูแล้วนะครับผม จะเจอฝั่งไหนเนาะทีนี้ มีไหมเอ่ย หามาหากินยาเจอมาเจอ ที่เตรียมดินไว้ปลูกมันปลูกหญ้านะครับผม เป็นมันสำปะหลังก็หามันสำปะหลังทานอย่างนั้นเลย เจออีกแล้วหนึ่งลูก <laughs> หาอร่อยเลยคุณยายเนี่ย โอ้ยเขียวเสียงดังเลยนะคะคุณยายนะ โอ้ยเจอใหญ่เยอะเลยทีนี้ ลงไปข้างล่างไม่ลงไปเลยนะผมเจอกับน้องวัวไม่ลงไปข้างล่างเลย <laughs> ชำเลืองดูวัวเฉยเลยนะครับผม คุณยายของเรานะครับ ไม่ยอมไปกินหญ้าเลย เจอน้องวัวไม่ยอมไปกินหญ้าเลยนะคุณยายนะ คุณยายของเรานะครับผม เมื่อเจอกับน้องวัวครั้งแรกไม่ยอมลงไปเลย ยายไม่ลงไปหรอกเจอกับน้องวัว หามันกินข้างบนเลย ไม่ไปกินหญ้าข้างล่างเลยนะผมมองเห็นน้องวัวนะครับผม คุณยายไม่เคยเจอน้องวัวเลยเพิ่งมาเจอกันนะครับผม มาจะพามาทานหญ้าเจอน้องวัวก็หญ้าไม่ทานเลยขึ้นมาเคนเลย หามันกินดีกว่า น่าจะกลัวน้องวัวหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะผมยังไม่กล้าลงไปเลยนะครับผมตอนนี้ มาหามันทานดีกว่าคุณยาย ไม่เดี๋ยวขุดดินหามันแล้วหรือจะเล่นดินยายนั้น มาได้มันทานไม่ เดินไปไหนเลยทีนี้ อร่อยใหญ่เลยนะครับผมมันนี้ก็ทุ่งนาเขียวขจีมากเลยนะครับผม กับข้าวก็กำลังจะออกรวงนะครับผมตอนนี้ ออกก่อนก็เป็นข้าวกขอข้าวมะลิร้อยห้าจะออกหลังข้าวกขอนะผมข้าวมะลิกขอสิบห้าจะออกก่อนนะครับผมจะได้เก็บเกี่ยวก่อนนะครับผม ที่ ใครทำข้าวมะลิกขอสิบห้าก็จะได้เก็บเกี่ยวก่อนนะครับผม ส่วนข้าวมะลิร้อยห้าก็ จะได้เก็บเกี่ยวช้ากว่านะครับผม หาแต่หัวมันทานเลยนะคะคุณยายนะฮะ ไม่ยอมลงไปเลย <laughs> วันหลังจะพามาหาน้องวัวใหม่นะยายนะ ก่อนก็ไม่ทราบว่ามีน้องวัวอยู่ข้างล่างนะครับผม พอพาออกมาก็มาจะเอกับน้องวัวช่างนั้น ไงก็ฝากติดตามและเป็นกำลังใจให้กับสองยายหลานด้วยนะครับผมทางช่องสาวน้อยไดมอนด์นะครับผมช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับผม ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับผม สวัสดีครับ